สบายดีพี่น้องเมืองไทยสบายดี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบุญมณีบ่าวลาวเหนือ มาทุกคนเนาะวันนี้บ่าวบุญมณีก็จะพาทุกคนไปเบิ่งคลิปของเมืองไทยเนาะ หลายๆคนแบบว่าถ้า ถ้าบ่ฮู้หรือว่าถ้าบ่ถ่ายสดหรือว่าถ้าบ่นำเสนอเทนี่คิดว่า เมืองไทยเป็น เอ ไอ นะทุกคนเนาะ แบบอยู่ในกลางคืนแบบโคตรงามนะทุกคนเนาะโคตรงามแฮงเลยอ่า โคตรงามอีหลีเลยเนาะแล้วก็บ่าวบุญมณีได้นำคลิปของ พี่เพิ่นเนาะก็คือ เอส ที แอล ช่องของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่แบบอยากเบิ่งคลิปเต็มสามารถไปเบิ่งช่องเพิ่นได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นน่าจะเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทยนี่แหล้วเนาะ เห็นถ่ายคลิปอยู่ในเมืองไทยตลอดเลยนะ อ่ะทุกคนเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญมณีและผู้ใดที่อยากสนับสนุนบ่าวบุญมณีก็สามารถที่จะกด Super Thanks หรือว่าสนับสนุนโดยการที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะทุกคนเนาะ มาไปเบิ่งคลิปกันเลยทุกคนเนาะบ่าวบุญมณีขอเปิดคลิปก่อน นะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ น่าจะประมาณหกโมงหรือว่าเจ็ดโมงแลงเนาะทุกคนเนาะ ภาพบรรยากาศ เมืองไทยเนาะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตึกสูงๆแฮงเนาะทุกคนตึกสูงๆแฮง อันนี้เป็นตึกแบบว่าเก่าแก่ ผู้ใดที่รู้ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้ สวนสาธารณะแบบอลังการ บ่อนนี้ บ่อนน่าพักผ่อนเนาะทุกคนเนาะบ่อนน่าพักผ่อนชมวิว ครับ บรรยากาศตอนค่ำก็ สวยงามดีนะทุกคน เปิดคลิปเข้ามาแล้ว แล้วก็
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับผม
ไปเบิ่งตึกสูงๆแฮง มีตึก
ซึ่งคลิปก่อนศูนย์พาทุกคนไปชมเฟสสองนะครับผมที่มีสกายวอล์กยาวเป็นกิโลอ่ะทุกคน
คนสวยงาม ครับ นี่นะทุกคนปาน เอ ไอเลยเนาะ
มา
แรกๆบาวเวลนี้คิดว่าเอ
คลิปนี้
ไอ แล้ว
ผมพาทุกคนมาชมมุมเมืองนะครับผม
ก็ พอคลิปมาปุ๊บนะบาวเวลก็คิด
นี่ทุกคนคือเฟสเนี่ยคือเฟสแรกของสวนป่าเบญจกิติเลยนะครับผม
นี่แม่น ช่องของ ทางเอสทีแอลที่เพิ่นอยู่
ก็จะมีสระน้ำนะครับผมแล้วก็เราจะมองเห็นตึกต่างๆนะครับผม
แล้ว ก็จะแม่น เอ
ช่วงเวลาตอนกลางคืนนี้จะบอกเลยเลยว่าสวยมากๆครับ
จริง เอามาก็แบบ
อ่า
อึ้งแฮงเนาะทุกคนเห็นครั้งแรก
ถ้าพี่เอฟซีทุกท่านนะครับผมชอบคลิปแนวนี้
อึ้งแฮงเนาะทุกคนเนาะงามแฮง
ชอบคลิปแนวที่ผมไปถ่ายมุมต่างๆของกรุงเทพมหานครนะครับผม
มีแบบว่า สูงแล้วก็
ก็คอมเมนต์บอกศูนย์ด้วยนะครับผมว่าชอบ
แบบตอนดึกๆนะก็เห็นตึกสวยงามอยู่ตอนดึก
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผม
ตอนค่ำก็จะ
เอาละ เดี๋ยวผมจะไม่พูดต่อแล้วนะครับผมอยากให้พี่ๆ
มีแบบนี้ ตอนดึกก็จะ
เอฟ ซีทุกท่าน
มีแบบนี้อยู่
ชมแล้วก็ฟังเสียงจริงๆเดี๋ยวทุกคนว่า
สา ถือว่าเป็นสิ่งที่
บรรยากาศ
ใจแฮงเนาะ
เป็นยังไงบ้างนะครับผม
ตั้งใจ คือ เมืองไทยสามารถจะเป็น คนก็ มี มีคลิปนี้นะทุกคนเนาะเพราะว่ามันงามแฮงเนาะถ้าว่าบ่าวบุญนี้ได้ไปก็แบบ โอ้โหต้องว้าวเนาะสำหรับแบบนี้นะเป็นเมืองใหญ่แบบนี้เพราะว่าตัวเองบ่เคยไปนะเพราะว่าตัวเองบ่เคยไป แบบนี้ เราก็ย่างออกกำลังกาย ชมวิว มีหลายๆคอมเมนต์เนาะบางคนก็จะ เป็นคนอ่าบ่าวบุญก็บ่รู้คือกันเนาะ เอฟ ซี ของบ่าวบุญมีหลายคนที่คอมเมนต์ว่า เมืองไทยมันเป็น เอ ไอ แบบว่าสร้างเป็น เอ ไอ แล้วก็โพสต์ลงแต่ว่า เรื่องนี้แหละทุกคนเนาะเป็นคลิปที่แบบว่าสดๆแบบนี้ให้เบิ่งเนาะให้เบิ่งเห็น บ่แม่น เอ ไอ สำหรับ บ่าวบุญนี้เนาะเพราะว่าบ่าวบุญได้แบบ เบิ่งคลิปเมืองไทยตลอดเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นคลิปของบ่าวโบ้ บ่าวแซ่บเนาะแล้วก็ เอื้อยของอ่าเอื้อย เอื้อยปอนเนาะสาววอนเนาะที่เพิ่นได้ไปเมืองไทยตอนนั้นบ่าวบุญก็ ไปหาเพิ่นแล้วก็ได้ถามว่าโอ้โหเมืองไทยเป็นแบบนี้แบบนี้นะบ่าวบุญก็ว่า มันแบบว่า มีแบบ สิ่งที่ บ่าวบุญ แบบว่าเออคอมเมนต์มาก็บ่เป็นหยังเนาะแบบ บ่บ่อ่านหั้นนะเอออ่านแต่ว่าบ่สนใจเนาะเพราะว่าเมืองไทยเจริญจริงๆเนาะทุกคนเนาะแล้วสำหรับคนอยู่เมืองไทยเนาะ คอมเมนต์ว่าเออประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะแต่ว่าบ่าวบุญวันนี้เบิ่งในภาพแล้วเบิ่งในความจริงแล้วแบบว่ามันบ่แม่นบ่แม่นประเทศที่แบบว่า เป็นประเทศ บ่แม่นประเทศที่กำลังพัฒนาเป็นประเทศที่แบบพัฒนาไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นผู้คนแม่นงามอลังการงาม แม่นสะอาดสะอาดสะอาดว้าวทุกคนเนาะอ่าคืออันบ่าว บ่าวฝรั่งพร้อมเนาะก็บอกว่าว่า ประเทศไทยนะเขาเจ้า ว้าวเนาะไปครั้งแรกต้องว้าวหรือว่าไปหลายครั้งมันเห็นแต่สิ่งใหม่ๆต้องว้าวแน่นอนว่าซี้นะ แล้วบ่าวนี้ก็แบบว่าอา เนาะไว้ไว้มีโอกาสไว้ไว้มีเวลา แล้วบ่าวนี้สิไปเมืองไทย อืม ไปเที่ยวไป ไปเบิ่งบรรยากาศ เมืองไทย เรา ก็ ลองไปเนาะทุกคนเนาะ ว่าเป็นเป็ด บ่ว่างไปช่วงเดือนสี่ บ่าวบุญ ไปช่วงเดือนสิบเอ็ด ไปเห็น โอ้ ทุกคน แค่นั้นจะเป็น เป็นหนองน้ำ หรือว่าเป็นบึงที่เดียวกัน ไป ดูซื่อๆ บ่แม่นฮู้ บ่แม่นฮู้ หรือว่าบ่แม่นแบบ มาเป็นจะเป็น เป็นเนาะ อ่อน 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 สูงสะออน ความศิวิไลของบ้านเพิ่น อยากไปเมืองไทยเลย อยากไป ไปเที่ยว อยากไป สถานที่ นำ นำคลิป นำรูปมาให้คนตามทางบ้านตัวเองได้เห็น นี่ทุกคน สิ่งที่ หลายๆคนปรารถนาเนาะว่าไปเที่ยวเมืองไทย อยากไปเที่ยว อยากไป งาน โอ้ เป็น เป็นสิ่ง เป็นสิ่งหนึ่งที่ เมืองไทยได้ข่าวว่านะ ได้สร้าง ในที่ ก็เลยคือ เป็น เอฟ ซี หลายๆคนก็คอมเมนต์บอกบ่าวบุญมา ถ้าว่าไปแรกๆนี่นะ บ่าวบุญก็ ย้านคือกันนะทุกคนเนาะ กลัวคือกันเลย ถ้าว่าไปอยู่ในเมืองไทยแบบตื่นตกใจ แบบบ่ฮู้ทางไปนะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคน คืออนุญาตที่จะ อ่า ติดต่อหาบ่าวโบ้เนาะ ว่าติดต่อจะ กับเพื่อนเลยครับผมเนาะ ถ้าว่าไปไกลก็ ไปเที่ยวนะครับผม บ่าวโบ้มัน พี่ชายอยู่กาญจนบุรีเนาะ ถ้าว่าไปโฆษณามาได้นะ ถ้าพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น เมือง ไปส่งให้เพื่อน ถ้าว่าไป เบาบุญ อืม เป็นสำคัญ อยากตลอดเลย ใหญ่ มีแต่ พยายาม เพื่อ สูงหลาย หลายหลายหลาย เนาะ มาพบบรรยากาศแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ พามาเบิ่งว่า ตอนนี้ เฮ็ดของ คนไทยมา พาไปเบิ่ง และนี่ก็จะเป็นใจกลางเมืองของกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะ เราก็บ่รู้ว่ามันอยู่ เขาเอิ้นว่าที่ไหนเนาะทุกคน ชื่ออะไรเราก็บ่รู้ ก็คือ เห็นว่าเป็นเมืองไทยก็เลย นำคลิปมาเสนอ ให้เห็นให้เบิ่งนำกันเนาะ อ่า เป็นคลิปบรรยากาศประเทศลาวทุกคนเด้อ งามอีหลีเลย คลิปงามทุกคน นี่เลยทุกคนเนาะ โอ้ สะออน วิวสะออน อยู่อ่า ตึกสูงๆ สะออนกับ ผู้คนหลายๆ คนมาเที่ยวเมืองไทย ชาวเออโรป ชาวเอโรป โอ้โห งามแฮงเนาะทุกคนเนาะ ตึกสูงๆ เลยทุกคนเนาะ แต่ว่าแบบแบบจะเข้าไปนี่นะ ในที่นี้แบบโอ้โห ว้าว เป็นสวนสาธารณะ อยู่เขา ออน คลิปนี้ นี่นะทุกคนเนาะ เขาก็มีเคย สนใจเมืองไทยเลยเนาะ สนใจบ่จะเป็นถนนเนาะ เป็นรถไฟบ่จะเป็นอ่า หนทางหลายๆ อย่าง สะออน เป็นคน ยังสะดวกสบาย นั่ง รถไฟเรือ แบบสะออนเมืองไทยนะทุกคน ที่ มีความศิวิไลซ์ อ่าเจริญเนาะทุกคนเนาะ อยู่ใกล้ๆกับบ้านตัวเองนะทุกคนใกล้กับบ้านบ่าวลาวสาว เที่ยว นี่ ไปไปนี่บ่ได้ผ่านตัวเอง นี่แหละทุกคน ไปแล้ว ไปก็ ย่างเข้าไปกัน เมื่อเห็นแล้วก็ คือทุกคน แบบสไตล์ตัวเองอยู่ในจุดๆนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นบึงเนาะบ่แม่น เป็นบึงที่แบบว่าบ่อน อ่าชมวิวประมาณนี้ แบบว่า ก็จะมี โอ้ คนผู้คน ไปเที่ยวไปเบิ่ง อือหือทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับคลิปที่ อ่าบ่าวบุญมีได้พาทุกคนได้เห็นได้เบิ่งนำกันเนาะคลิปก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะบ่มีหยังที่แบบว่าเป็นสาระคดีอิหยัง ต่างๆเนาะแต่บ่าวบุญมีอยาก ให้ทุกคนได้รู้ว่า มาเบิ่งเมืองไทยมาเบิ่งภาพบรรยากาศมาเบิ่งคลิปของ พี่ชายเพิ่นก่อนเนาะเชื่อว่าวันหนึ่งบ่าวบุญมีต้องได้ไปถ่ายด้วย ตัวของบุญมาเอง นะทุกคนนะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบบุญมณีสะออนแห่งเมืองไทยเนาะที่แบบว่า มี ตึกมีอิหยังสูงๆแบบนี้เนาะทุกคนก็คือแบบนี้แหละทุกคนเนาะ ว่าไปกับตึกสูงๆนี่แหละแบบตัวเองบ่เคยไปนะทุกคนเนาะอ่าสะออนกับตึกสูงๆสะออนกับ อ่าภาพบรรยากาศที่มีความสวยงาม อ่าทุกคนเนาะเชื่อว่าวันหนึ่งเรานี่ต้องได้ไปไทย ทุกคลิปต้องได้เชื่อว่าต้องได้ไปไทยต้องไปไทยเนาะหาเงินหาเงินเก็บเงินไปเนาะทุกคนเนาะก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามบ่าวบุญวันนี้แต่ต้นจนจบขอบคุณที่ซัพพอร์ตในการที่ดูคลิปบ่กดข้ามโฆษณาขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณที่ ให้กำลังใจทุกๆช่องทางนะทุกคนนะขอบใจทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเจอกันคลิปต่อไปว่าบ่าวบุญจะพาและ จะพาไปเบิ่งคลิปไหนแล้วก็จะนำเสนอคลิปให้ทุกคน สวัสดีครับ